สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับ jobky zenister นะครับ วันนี้ผมก็จะมีสาระนะครับในการ ถ่ายทอดสดสตรีม เกมบน Facebook นะครับ ระดับแรกเราต้องมีโปรแกรมอัดวิดีโอก่อน ซึ่งโปรแกรมที่ผมจะแนะนำคือโปรแกรม OBS นะ โปรแกรม OBS ตัวหนึ่ง OBS โอเค เข้า OBS ไปปุ๊บ เข้าดาวน์โหลดโปรแกรมครับ ใช้ Windows อะไรก็มี 780 นะครับ ก็ดาวน์โหลดไปได้เลย พอดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บ เข้าอยู่ในหน้าต่างของ OBS พี่ แล้วจะสตรีมยังไงพี่ เข้าไปที่การตั้งค่าครับ แล้วก็เข้าไปที่การตั้งค่าออกอากาศครับ เราไปแบบเร็วๆเลยนะ แล้วเข้าไปที่ Live Stream พอ Live Stream มันจะเป็น Custom มันจะมีหลายโหมดนะ มีเราจะสตรีมอะไร YouTube หรือ อะไรอะไรประมาณนี้แหละ แต่ว่า เราจะสตรีม Facebook ต้องใช้ Custom ในการสตรีม แล้วก็ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไปให้นะ แต่ว่าลิงก์มัน เข้าผมนี่ไว้อยู่ครับพอกดเสร็จก็กด ตัวนี้ไป มันจะขึ้นหน้าต่างเป็นอย่างนี้ครับ แต่ว่ามันจะให้แบบว่า วิดีโอแบบ ยังไง login Facebook ก่อนพอจะผม login ไปละ เข้าไปที่นี่ จะเป็นแพร่ภาพสดบน Facebook นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวจะมีให้อย่างนี้ครับ แล้วก็ก๊อป ลง ก๊อปลง ก๊อปวาง ก๊อปวาง แล้วก็นำไปใช้ครับ พอนำไปใช้เสร็จปุ๊บ กดเริ่มสตรีม พอกดเริ่มสตรีม รอตรงนี้สักพักครับ เดี๋ยวมันก็จะมีการว่าจะไปเขียน มันจะเป็นขึ้นสีฟ้าเลยนะ เริ่มรายการสด แค่นี้คุณก็สตรีมบนใน Facebook แบบสดได้แล้วนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกด ไลค์และ Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ